Where are you?
อะไร
Revealing area.
พี่ไซเฟอร์ได้ยินปะ
อ้าวคนไทยนี่
timing ผมอะให้ผมบางทีก็ one tap บางทีก็นู่นบางทีก็นี่บางทีก็นี่
มึงช่วยกูก่อนเนี่ยจะโม้จะโม้มึงช่วยกูก่อนกูหนึ่งสามเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เรียงน้อง
แรมเข้าไปตัวหนึ่งนะพี่
ลูกบอลนี่เก่งจริง
ทางขวาตัวนึง
เห็นแล้วก็มีความหวัง
ไอ้เหี้ยมันดักฟิก
โอ้ยกูมัวแต่วางแต่ไม่มีใครดูเลย
มึงบอกกูกูยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเอาแค่เอาแค่
เนี่ยคือ timing ของผม
พี่ตะวะพี่พี่พี่เที่ยวให้ดูหน่อยพี่ตะวะ
พี่โซว่าโช
มึงเห็นไหม
ไอ้เหี้ย
กลางอากาศ
มันยิงกลาง
ไอ้เหี้ยคมลงวะ
มันยิงกลางอากาศมึงเห็นไหม
มันไม่ได้โกงโกงมามันยิงกลางอากาศ
ไอ้เหี้ย
โอเมนเมื่อไหร่มึงจะถึงอ่ะ
แล้วมาถึงโดยที่ไม่ได้เก็บเสียงเลยนะดีจริงๆใกล้มึงปาล์มใกล้มึง
กูสายตาทำด้วยเหี้ยอะไร
มึงตายเหี้ยเลย
กะเอ้ยกูกูกะว่ากูได้ยินคิวที่เข้า
มึงกระโดดมาจากข้างในได้
มึงยืนมึงยืน
Scanning ahead.
แค่บาบาแท็กอะแบบแบบปักแค่มึงดูไอ้เหี้ยไม่มีคนเดียวมึงยิงสู้ได้
ว่าไง
อะไร
อ่ะเล่นบอลอเลตแรงก็ไม่ได้
แล้ว
เล่นเล่นฮะอะไรนะ
แรงปิดแล้ว
อ้าวเหรอ
บอกว่าเราเก่งเกินไปเนี่ย
เขาเขาเจอวิธีเล่นเราไงตอนบ่ายอะ
เออ
ปิดก็ปิดเลยเหรอ
ไอ้ที่มึงตาย
ใจเย็นสาใจเย็น
เล่นด้วย
ปั๊มมึงไม่เห็นนี่เหรอปั๊มไอ้เหี้ยปั๊มไอ้เหี้ยปั๊ม
ปา โอ้โดนพี่มันตาย
ออกเลยเพื่อนกู
เหี้ยกูท้อว่ะไอ้สัสเหี้ยไอ้โอเวนอยู่ไกลโอเวนโอเวนโอเวนอยู่ไกลโอเวนอยู่ไกล
กูดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยใครก็เอาซันเอาน้ำมนต์มันเลยไอ้เหี้ยสไลด์ไม่พอ
ทำไมกูชอบกด control นะกูจะโยน control ทิ้งแล้วไอ้เหี้ย
ดีเลย
ไม่มึงเจ้ามึงจูบกับมันเลยปั๊มเฮ้ยไอ้เหี้ยเรื่องแบบเหี้ย
ไปหาน้องมน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งกำลังใจไปให้
นี่นี่ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กมึงเชื่อกูนะ
Eyes up.
กูยิงโนไปนะมันมันจะมองธนูเว้ยแล้วมันไม่มอง
Right here. Scanning ahead.
แน่ perfect ไอ้เหี้ย perfect
เดี๋ยวกูรอให้นะต้นหัว
ใช้ control หน่อยเหี้ย
ไอ้บุ๊กเราโคตรสองร้อยคิวเลยว่ะไอ้เหี้ย
จอยลงกูคิวจอยลงกูอยู่ short อยู่ short อยู่ short ลิงก์เออะ
อยู่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะระเบิดค้าเลย
สองร้อยไอคิว
เราแม่ง
ไอคิว
ถ้าวางเข้าไปเลยจะเกิดอะไรขึ้น
วันแฟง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 
นี่มันคือห้องอะไร
แบงค์ไม่มีใครแบง
นี่มันห้องโอทีหรืออะไร
ชุบหน่อยชุบหน่อยได้ไหมชุบหน่อยได้ไหม
เฮ้ย sniper อ่ะยินมึงเคยดู sniper อียิปต์อ่ะ
เกม
โอ้
เขาเล็ง
Spike down. Attacker spawn.
ไม่ได้นะ
นี่มัน deathmatch หรืออะไรเนี่ย
Last
กระดาษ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 ข้างหน้า
sniper
เฮ้ยครับดิ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเอไปเอ
เอ็ดเหรอ
ไป
เอ้ยสองตัวนี้โอเปเตอร์สองตัวนี้โอเปเตอร์
โอ้โหแต่เล่นออฟกันหมดเลยถามจริง
ตีไปเลยโอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้นตรงนี้เดี๋ยวกูตัดตั้นด้วยไม่โดนแตะ
ไอหยุดหมาดีกว่า
โอเคโอเคแต่แต่แต่กูขอขอแฟนก่อนนะเอาไป
โอเค
ตรงหน้านี้เลยนะเราเดินลัดเข้าไปตรงนี้เลย
โอเคเราไปไหนไปทางไหนไป A หรือ B
เดินไปหาแม่งเลยเดินไปหาแม่งเลย
แล้วมันจะไป A หรือ B ต้องไปเช็คก่อน
มันมันอยู่ตรงไหนไปตรงนั้นเลย
รอก่อนรอกูรอเพื่อน
ซีซีมีซีตายบุ๊กตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ เชอรี่
Down. Attacker spawn.
เชอรี่
ตายกูตายไม่ค่อยสงบเลย
ที่นี่กูตัดหน้าเหี้ยสะทุนนรก
ไปช่วยยิงบนเขาไล่
นี่วงไหน
แล้วนี่ยันที่อะไรเนี่ย skill เค โอ skill เค โอ ไงสามันจบมันปาตอนจบ เรา
One enemy remaining.
กูวางเป้าอะไร
อ่ะฮิวให้ฮิวให้
โอ้ขอบคุณครับกูยิงเหลือศูนย์แล้ว
Prepare yourselves.
เป็นไงบุ๊ก
We fight once again.
ไม่ work เลย
ไปต่อกูบอกเลยเดี๋ยวไม่เล่าเลยบุ๊กชื่อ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 กูไม่เอาแล้ว
มาไหน
เอาแล้ว
เอาอะไรอ่ะเบื่อแล้วไม่ชอบเอา
แบบเดิมเลยสัส
ไม่ชอบเอาไม่ชอบเอาแล้วแล้วเราชนะแล้วเราเสียไปซื้อปืนละคนอีก
เล่นไหนวะเล่นซีเหรอ
เอาดีไอ้เหี้ยร้อย
Spike down. Attacker spawn.
Reloading.
โอ้แฟดโยรุค่ะเฮ้ย
โอ้โหกูเห็นนะกูเห็นนะกูเห็น
One enemy remaining.
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า
Still in sight.
อ้าวจบแล้วเหรอ
ไม่มีใครเห็นเลยทั้งนั้นนะสาจริง
ไม่ไม่กูเห็นกูเห็นคนคนใน YouTube ก็เห็นคลิปเนี่ย
I'll do my job.
เอาเปล่า
ๆไม่คืนไม่คืนลูกตอง
เลยนะ
ยิงไกลไม่ได้กินอะไรปิดเลย
Spike down.
เยเดอร์ได้ไฮไลท์เลยเหรอ
ตา
เข้าไปในซีเหรอวะ
ไฮไลท์
อุบ้า
อยู่วินโท
มั่วทะลุสอง ได้ไง
ไม่มีแล้ว
One enemy remaining.
แต่มันลงไปแล้ว
ไหนวะหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ใต้ตีนกูอะ
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจ